เอาที่อ้ายสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง น้องไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขัง เมื่อมีความหวังข้างหน้า ถ้าดีก็ไป หวัดดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นึ่งปลามื้อนี้ แซ่บๆ อีกแล้ว แซ่บๆ อีกแล้วพี่น้อง กับแจ่วบักพริกดิบ มึงเนี่ย แซ่บคือเก่า ปลากะอัน ปลานิลนะพี่น้อง ที่เขาเจ้าลอกหนังมันมาแล้ว มีทั้งเป็นโตพร้อมนี่ เป็นโตกับบ่เป็นโต แล้วแต่ผู้มัก เอาที่สบายใจนะ ผักก็สิมีผักกาด กาดเนาะ แล้วก็เห็ด เห็ดปวกพี่น้อง ไปเก็บมานั่นล่ะ ไปเก็บตอนไปทางเหนือน่ะ เห็ดปวก กับกะหล่ำพี่น้อง โอเค มาเด้อ มาเด้อบาดนี้ แซ่บอีกแล้ว บ่อยากพักเลยแต่ละมื้อ อุ้ย กินนมก่อนพี่น้อง กินนมก่อนเด้อ เพราะว่าบักพริกมันเผ็ด กินแต่เช้า มีแฮงท้องบาดนี้ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ กินซุมื้อละ อาหารบ้านเฮานี่บ่เคยขาด จ้ำแจ่วกัน โอ้ย แซ่บ ส้มอ้อยหวยซะ ส้มอ้อยหวย แซ่บๆ ส้มอ้อยหวย คำว่าส้มอ้อยหวย มีน้องคนไทยผู้หนึ่งเนาะ เขาว่าก็ว่าแปลเป็นภาษาไทยนะพะนะ ขอเอ่ยชื่อเด้อ น้องเจนนี่ คนไทยค่ะ คนไทยที่มีลูกน่ารักน่ารัก ทำไมไม่ทำซับเป็นภาษาไทยพะนะ คำว่าส้มอ้อยหวยสิแปลว่าไงล่ะพี่น้อง <laughs> มันจังคือยากครับ ภาษาอีสานเนาะ ส้มอ้อยหวย ที่บอกไปว่าไง ส้มอ้อยหวย หมดคำสิเว้าละ แซ่บครับพี่น้อง เฮ็ดงานคือเก่าอ่ะพี่น้อง ฟ้าวกินคือเก่าอ่ะมื้อนี้ แช่แข็งคือเก่าล่ะพี่น้องปลา มันดีอย่างหนึ่ง ปลาแช่แข็งมันสิบ่คาว ปลาแช่แข็งมันสิบ่คาว วิธีเฮ็ดเด้อพี่น้องค่ะ หมักใส่เกลือ ใส่ผงนัวเฮานี่ล่ะ แล้วก็ตำตะไคร้ ตะไคร้กับกระเทียม กับพริกไทยเข้ากัน แล้วก็เอาไปหมักใส่นำกัน แซ่บ เห็ดเด้อพี่น้อง โอ้ย บ่อึดกินซะ เห็ดปวก เห็ดนี่ก็หมักใส่เกลือจักหน่อย หมักใส่รสดี หมักใส่รสดีจักหน่อย แล้วก็คลุกใส่กระเทียมพริกไทย อันคือกันน่ะ แซ่บ หอมห่วยๆ เลยล่ะ แซ่บแต่เช้าแล้วพี่น้อง กินไปร้องเพลงไปเด้อพี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะ บ่สมัครเด้ เฮ็ดบ่ได้ดอก คนบ่ใกล้บาตร <laughs> ต้องคนบ่เต็มบาตรพี่น้อง <laughs> เห็ดเด้อพี่น้อง ดอกโตๆ ดอกใหญ่จ้ะ จ้ำแจ่ว แซ่บ แจ่วก็เผ็ดเผ็ด บักพริกเขียว สิเผ็ดกว่าบักพริกแดงนะพี่น้อง บักพริกเขียวนี่เผ็ดคักเป็นไง บักพริกแดงมันสิออกหวานๆ บ่เชื่อกัดลองเบิ่งเด้อ กินลองเบิ่งเด้อ เมื่อวานนี้อากาศดีดี มื้อนี้อากาศหนาว ใบไม้ก็เหลืองเขาแล้ว ลมก็ว่อยๆ มาแล้ว ลมว่อยๆ ใกล้ถึงธันวาสิ้น บอกมันก่อน ก็มักม่วนนะพี่น้อง บอกไปใส่ก็เป็นเพลงเป็นหมอลำไปหมดเนาะ <laughs> ก็มักม่วน ร้องหลายบ่ได้ดอก จะสมัคร สมัครบักพริกนี่ยากเด้พี่น้อง ไม่ไปได้หรอก ต้องคนบ่พอบาทเท่านั้น <laughs> ยอมรับ <laughs> ยอมรับขะน้อย <laughs> ยอมรับเวลาไปสิไปนำกัน บ่ทันพอรถเด้อพี่น้อง ไปสิไปนำ ข่อยกับน้องชายสองคน <laughs> สินั่งหน้าดอก ข่อยกับน้องชายสองคนสินั่งหน้าดอกกับบ่าวต่อพลันชัย <laughs> ไปหยังวะเตีย ไอ้สีมหาโพธิ์ ไปปัว <laughs> มีสองคนนะ <laughs> เพื่อนเขาว่าเป็นหรอวะ <laughs> อีแม่เราด่าว่าแนวหมอลำมาซั่น <laughs> พอเป็นหมอลำตัวพี่น้อง ได้ยินเสียงร้องจังว่า ลำแนวบ่ได้ แม่ว่า เฮ้ย แนวหมอลำมาซั่นว่า อันที่เป็นโตก็แซ่บพี่น้อง ที่เป็นโตมีหนังติดก็แซ่บกว่ากัน จับคือเก่า แช่แข็งก็ได้ โอ้ย หลัง ตอนนี้ 8 โมง 45 พี่น้อง 8 โมงเช้า เกือบ 3 โมงแล้ว ครับ ครับ ให้ เผ็ดอีหลี แจ่ว ตำพริก โอ้ย ตำตะไคร้ กระเทียม พริกไทย หมักปลาซะก่อน แล้วเฮ็ดเค็ม อันเค็มมันแก้บ่ได้ สนุกกินเห็ดซะพี่เนี่ย ผักอีตู่ ตัดมาอันหนึ่งใส่เห็ด อากาศเย็นแล้ว มันจะตายแล้ว เอาที่สบายใจพี่น้อง ไผมักหยังก็เฮ็ด ชื่อช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง สับข่าสับตะไคร้ให้แหน่ เอาที่สบายใจ บ่ได้บ่เป็นหยัง กดให้แหน่ก็ดี <laughs> สโลแกน เรียกเอิ้นสโลแกนบ่วะ แซ่บ ปลาก็พอดี พอดีเลย บ่เค็ม แจ่วก็นัวนัว ตำแจ่วเนี่ย คั่วพริกเด้อพี่น้อง คั่วพริก คั่วกระเทียม หอม ตำใส่ ตำใส่อันนี้แหละ ผู้ขี้คร้านก็เฮ็ดแจ่วพริกป่นก็ได้ ที่ว่ามันบ่นัวดอกตอนนี้นี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดก ผงชูรส บักนาว เท่านั้นล่ะ เอาที่สบายใจ รสมัก มักไผมักหยัง ส้มมัก ส้มน้อย ส้มหลาย ปรุงเอาที่สบายใจ <laughs> ขาดบ่ได้ ห้ามคนน้ำ เอ้ย อย่าลืมคนน้ำพี่น้อง อันแจ่วบ่คนน้ำมันบ่แซ่บ แซ่บอยู่ มันแต่ว่ามันบ่นัวเลิก มันบ่นัวเลิก น้ำนึ่งปลาเฮานี่ละฮ้อนๆ คนเลย น้ำก้นหม้อนี่ละ น้ำก้นหม้อคนได้ฮ้อนๆ นัวบัดนี้ สุดยอด เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง เวียกหลาย มันจั่งบ่เครียด แซ่บๆ มื้อนี้ก็แซ่บคือเก่า แม่เต่า เรียกกินเอาบาดเนี่ย หยังลงมาเนาะบาดเนี่ย มันหยังลงมาเนาะบาดเนี่ย สังเกต มาเด้อ ไปก็ได้ ของหนึ่งปลา จัดไปแต่เช้าเลย อาหารไทยก็สิบ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง เป็นคนบ่ค่อยมักอาหารไทยปานใด คนอีสานเนาะ กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่ แซ่บ นึ่งเห็ด เห็ดนี่ก็เฮ็ดได้หลายอย่างนี่พี่น้อง สิแกง สินึ่ง สิป่นก็ได้ ป่นเห็ด ฟักแหลกๆ ซอยฟัก ซอยเอาก็ได้ ซอยบางๆ แล้วก็เอามาใส่ป่นนำ ป่นปลา เอิ้นป่นเห็ด เทิงแซ่บเทิงเผ็ด บัดนี้ตายซะบ่ กินนมอีกอะ กินนมแล้วพี่น้อง คันเผ็ด ตอนเช้ามันจะมาแสบท้อง กระเพาะจะบ่สอด <laughs> กินไปได้กระเพาะสิสอดยามมื้อเช้า ครับ ครับ คนมักม่วนพี่น้องเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ บ่ว่ากัน เอาที่สบายใจ บ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง เอาที่อ้ายสบายใจ เฮ็ดดีนำจนหมดคำสิเว้า ร้องบ่เป็นดอกพี่น้อง บ่ได้ร้องเพลงโดน ไหลเด้ๆ แม่นภาพสามดอก ดอกเดียวบ่แซ่บเลย สองดอกสามดอก อุ๊บ ครับ คือเก่า ปลากับปลาแช่แข็งเนาะพี่น้อง บ่คาวเนาะ ปลานิล ตัวเบ้อเร่อเลยนะ กินปูกินปลามันจะบ่มีหยังคอเลสเตอรอลหลาย โต๊ะก็บ่พอดี โต๊ะนี้มันสูงไป โต๊ะนั้นมันต่ำไป ผู้ใดวะ นางงาม มาเด้อนางงาม นึ่งปลา เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย พุ้นนะ โอ้ย เสียงยามมื้อเช้า อันนี้แม่ว่าสิว่า แล้วสิว่า ตั้งแต่กูเหี่ยวใส่สังกะสีกะม่วนก็นั่น อีแม่เนาะว่า <laughs> เสียงจังซี่ก็สิไปร้องเพลงเนาะว่า <laughs> เหี่ยวใส่สังกะสีกะม่วนก็นั่นนะ <laughs> สั่งเบา ผู้ร้องก็ว่าคักอยู่แหละพี่น้อง เสียงกันนะ ผู้ฟังกันสิส่ำใดเนาะ <laughs> แต่กูเหี่ยวใส่สังกะสีกะม่วนก็นั่นน่ะ <laughs> แม่ไปก็บ่คือแม่ก็ดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ย สายพานลงสี่สิงานกับพี่น้องเอ้ย กินไปกินมาสายพานมันสิงานแล้วเนี่ย อิ่มไวๆ บ่กินข้าวแลง มันได้อิ่มไหม แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บนึ่งเห็ด นึ่งเห็ดนึ่งปลา เอาละ พอแล้ว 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 พี่น้องเขาลัก ก็จะไม่จกอีกอะ แซ่บคักแซ่บนะ เมื่อวานนี่เบิ่งอัน มันรายการอีหยัง เพลงอีหยังเนาะ <coughs> ขอปิดท้ายนี่เด้อ เพลงหยังเนาะ พ่อใหญ่สลาร้องกับอีตุ๊กกี้ ที่ร้องว่า <coughs> ปวดหมาดคอซะก่อนพี่น้อง <laughs> ฟ้ามืดก็คงบ่ดน เห็นสนตาเว็นยามเช้า สิโละความหลังความเก่า ให้โอกาสอ้ายเบิ่งใจ พุ้นน่ะ คักบ่บัดนี้ ตบมือให้เจ้าของกันพี่น้อง คันบ่ว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เอาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดแชร์กดไลค์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง กดแชร์กดไลค์ ซับข่าซับตะไคร้ให้นำแหน่เด้อ เอาที่สบายใจ บ่ได้บ่เป็นหยัง กดให้แหน่ก็ดี บ๊ายบาย ปุ้นๆ